บกอยู่ที่ท็อปมอเตอร์ออยล์นะครับจังหวัดเชียงราย วันนี้แวะเวียนผ่านมานะครับมา service บำรุงนิดหนึ่งนะครับบำรุงก็ตรวจเช็คแล้วก็ใส่บำรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะเพื่อที่จะไปเล่นความสูงระดับ 5,000 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับที่ทิเบตแล้วก็เอเวอเรสต์เบสแคมป์ครับไปในเส้นทาง G318 แล้วก็ G317 ครับคุณท็อปสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ใครเคยดูคลิปนะครับคุณท็อปนะครับเซียนฟอร์ดเซียนฟอร์ดคลิปรู้สึกจะคนรู้จักเยอะเลยนะคลิปนั้นนะที่เกี่ยวกับพวกการดูแลซ่อมบำรุงฟอร์ดอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องคลิปอื่นนะครับอันนี้เอารถผมก่อนนะครับจะไปทิเบตอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ครับ
ไปวันนี้แหละ <laughs> ไปวันนี้นะครับแต่ต้องเริ่มต้นจากบ้านผมเชียงใหม่เนาะแล้วก็มาหาคุณท็อปที่เชียงรายเดี๋ยวจะข้ามลาวแล้วก็ไปจีน
ครับ
มาบำรุงผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ก่อนที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายของ Liqui Moly อ่ะเดี๋ยวให้คุณท็อปอธิบายนะครับ
สีน้ำเงินไหน
ใครอะใครอะใครอะ
อะไรฮะ
ใครอะ
พนักงานต้อนรับครับ
พนักงานต้อนรับเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
มี
พนักงานต้อนรับประจำอยู่ที่ร้านอยู่แล้ว
มา ประจำอยู่ที่ร้านเลยแต่งชุดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ วันนี้ครับวันนี้
อ๋อวันนี้นะครับผมหัวใจจะวายช่างบอกหัวใจจะวาย <laughs> เข้าเรื่องดีกว่านะครับ Liqui Moly ผมไม่เคยเห็นขวดนี้คุณท็อป
สองตัวนี้น่าจะไม่เคยเห็นครับเพราะว่า
ปกติผมเติมแต่อย่างนี้ Diesel Purge ล้างหัวฉีดนะครับ Diesel Purge กับพี่ปูนะ
ครับ
Diesel Purge ล้างหัวฉีดแล้วก็ล้างวาล์วล้างหัวลูกสูบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี super additive
ครับ
จะใช้อยู่แค่2ตัวนี้
ซูเปอร์ดีเซลตัวนั้นจะเป็นเน้นไปทางสารเคลือบหัวฉีดเพื่อเพิ่มการหล่อลื่นให้กับหัวฉีด
อืม
แล้วก็ล้างหัวฉีดด้วยในตัว
ครับผมครับครับ
เอาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะโอเค
อันนี้เป็น diesel filter additive เนี่ยนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยมา
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ Proline ไม่มีขายที่อื่นครับ
โปรไลน์คืออะไรครับ
Proline ก็คือเป็น professional ครับ
ครับ
ก็คือจะต้องเป็นในศูนย์ของ Liqui Moly
ครับ
แล้วก็ การขายพวกนี้อยู่ๆเราไม่ใช่ว่าขายเลยเพราะของพวกนี้จะไม่มีขายในออนไลน์
อืม
นะครับ การใช้งานจะต้องอธิบายให้ลูกค้าด้วยว่าต้องเติมน้ำมันกี่ลิตรขับรถแบบไหนอะไรยังไงซึ่งจะต่างกับพวกออนไลน์ทั้งหมด
ครับ ครับครับ
เราไม่ใช่ว่าเราขายอย่างเดียวเราต้องอธิบายให้ลูกค้าแล้วก็บริการเติมให้ลูกค้าในทีเดียวไปเลยนะครับ
อ่ะโอเค
ซึ่งตัวนี้ Diesel Filter Additive เนี่ยจะไปช่วยชะล้างพวกคราบเขม่าตะกันที่อยู่ในกรองเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่กรองตรงนี้นะฮะมีกรองในถังอีก
หมายถึงกรองตัวนี้นะ
ใช่ครับ
กรองเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราย้อนไปให้ความรู้เรื่องรถหน่อยน้ำมันเนี่ยพอเราเติมจากปั๊มเข้าไปก็พัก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 เข้าไปในถังน้ำมันมีอะไรอยู่ในถังน้ำมันกรองหยาบ
ใช่ครับจะมีบางรุ่นก็จะมีปั๊มติ๊ก
ครับ
มีปั๊มติ๊กอยู่ในถังอย่างของฟอร์ดก็จะมีปั๊มติ๊กอยู่ในถังนะฮะ
มีปั๊มติ๊กครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะส่งออกมาทีแล้วก็จะมีกรองดักข้างนอกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
บางรุ่นก็เป็นแบบใส่เป็นปั๊มแยก
ครับ
ซึ่งต่างกันมันมีหลายแบบนะครับ
อย่างผมนี่เป็นปั๊มแยก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมกรองแล้วก็ใช้มือแยกเข้าไปเวลาเปลี่ยนนะครับผมอ่ะ
ใช่ครับ ซึ่งพวกนี้มันไปช่วย protect ในเรื่องของส่วนของกรองด้วยแล้วก็ มีการดักของน้ำด้วยนะครับเพราะดีเซลเนี่ยส่วนมากจะมีน้ำอยู่ในน้ำมัน
อืมอืม
นะฮะจะมีบ้างนะครับแล้วก็พวกเอทานอลพวกนี้นานๆไปจะกลั่นตัว
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวถามก่อนน้ำมาจากไหนครับ
น้ำมาจากไหนดีเซล B7 เนี่ยมันมีเอทานอลส่วนผสมตัวนี้ถ้านานๆไปมันต้องมีน้ำอยู่ในน้ำมันอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผมครับครับ
เขาก็เลยมีกรองสำหรับกรองดีเซลเนี่ยดักน้ำด้วยแล้วก็ดักความสะอาดด้วย
อืม หมายถึงว่ากรองตัวนี้ของรถ revo บกเนี่ยครับมันมีการคุณสมบัติในการดักน้ำด้วย
ใช่ครับ มีดักน้ำด้วยครับเพราะว่าถ้านานๆไปน้ำอยู่ข้างล่างน้ำมันลอยอยู่ข้างบน
ครับ ราคาของพวกฟอร์ดแล้วครับมีดักไหม
เหมือนกันถ้าเจอเหมือนกันครับ
ก็คือมีดักน้ำด้วย
ใช่ครับถ้ามีน้ำในเชื้อเพลิงไฟก็เตือนแล้ว
อ่า ไล่สองกระป๋องที่ผมเคยเติมเนี่ยดีเซล Purge กับไอ super additive ตรงนั้นไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ตัวนั้นไม่เกี่ยวพวกนั้นคือล้างเป็นสารใช้ล้างทำความสะอาดต่างๆครับอันนี้ก็เหมือนกันก็ล้างเหมือนกันแต่นี่จะเน้นมันในเรื่องของเรื่องกรอง
อืมอืม
นะครับ
อ่า
ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งในรถยุโรปเนี่ยหลายๆคันเนี่ย จำเป็นมากในการที่ว่าเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกกรอง
ครับ
ทุกกรองต้องให้ความสำคัญตรงนี้เยอรมันเขาก็ทำมาไว้นะฮะสำหรับรถรุ่นต่างๆนะฮะแต่ว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปเราใส่ได้ครับใส่แล้วดีด้วยซ้ำครับ
ครับ อืม ครับ
ช่วยให้กรองสะอาด
อืม
นะครับ แล้วก็ อันนี้ ตัวนี้จะแจ
อ่าไม่เหมือนกันเหรอ๋
วขึ้นมาอีกครับ
ครับใครเข้าคาอ๋อใคร
ครับ
อันนี้ system นะครับ
อันนี้
อะไรนะ
ครับ diesel system ตัวเนี้ยเป็น
อันนี้ additive อืม
ครับ
ครับ
น้ำยาล้างหัวฉีดและวาล์วและหัวลูกสูบโดยตรง คือการทำงานคล้ายๆกับตัว diesel purge
ครับ
คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกับน้ำยาล้างหัวฉีดทั่วไปเพียงแต่ว่านี่เป็น Pro Line เนี่ยนะครับ นี่ AU ตัวนี้เป็นขนาด 500 ml จะเป็นกระป๋องใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวน้ำยาเขาจะออกมาค่อนข้างใสแล้วก็มีเข้มนิดหนึ่งมี additive อยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม ครับใส่พวกนี้เข้าไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์กับเครื่องยนต์ไหมครับ นะใส่เข้าไปเช่นเครื่องน็อกเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยบางคนเขาอาจจะกลัวนะครับว่าเฮ้ยไม่กล้าไม่เคยใส่เลยอยู่ๆก็เข้าแต่ศูนย์เข้าแต่ศูนย์อยู่อยู่ๆเสร็จมันมีกระป๋องอะไรไม่รู้ต่อให้เป็น
ไม่ อ๋อ ครับ
Liqui Moly ก็ตาม
ครับ
แล้วอยู่ๆมาเทใส่เนี่ย ไม่มั่นใจ นะครับบางคนขับฟอร์ดบางคนขับ
ตัว
revo คนขับฟอร์ดอาจจะตื่นเต้นมากกว่า revo ด้วยซ้ำ
ตัวนี้หายห่วงผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ทุกตัวเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายทั่วโลกนะครับ
ครับ
มาตรฐานเขาสูงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ใส่พวกนี้ยังไงก็มีแต่ผลดีบวกขึ้นมาเพราะว่า
อ่า
อย่างเมื่อวานผมไปเชียงใหม่มา
ครับ
นะครับเมื่อวานขับรถไปเชียงใหม่มาครับผมก็เติมตัวเนี้ย
อืม
แล้วก็ขับไปผมบอกเลยนะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยให้วาล์วเราสะอาด หลายๆคนอาจจะรอให้หัวฉีดเริ่มสกปรกแล้วค่อยล้าง
ทำไมวาล์วต้องสะอาดครับวาล์วปกตินี่ แทงเฉียงเข้าไปใช่ไหม
วาล์วตรงบ่าวาล์วเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตรงบ่าวาล์วอ่ะ มันต้องสะอาดและเรียบนะครับมันถึงจะเปิดปิดสนิท
ถ้ามันมีตะกันมีอะไรสกปรกใช่ไหมมันจะตอนมันประกบอะปั๊บมันจะไม่สนิท
ใช่ครับ มันจะมีการรั่วของกำลังอัด
อ๋อครับ
นะครับซึ่งไม่ได้เป็นผลดีกับเครื่องยนต์เลยครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้าเราล้างบ่อยๆเนี่ย แทนที่เราจะล้างรถบ่อยๆนะครับเหมือนเราล้างรถนะครับถ้าล้างรถบ่อยๆมันก็ล้างง่าย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรานานๆทีล้างไปเลยโคลนเต็มหมดเลยมันก็เป็นคราบกรุข้ามเต็มไปหมด
อืมอืม
ตรงนี้เราจะล้างเริ่มล้างไม่ได้แล้วแต่สำหรับผมผมจะล้างประจำ
ครับ อืม
ครับผมจะล้างประจำผมล้างนี่แทบจะทุกหมื่นโลเลย
ก็คือกระป๋องเนี่ย เราจะใช้กันทุก10,000 โลนะครับ
จริงๆบริษัทให้ใช้ 5,000 โลแต่ว่าหมื่นโลก็ได้ฮะมันอยู่ที่เรา
อืมอืม
เลือกใช้น้ำมันด้วย
5,000 โลเนี่ยหมายความว่าแน่นอนละน้ำมันเราก็หมดถังหนึ่งก็คงวิ่งไปถึง5,000 โลอยู่ละก็หมายความว่าเราเทเข้าไปเติมน้ำมันเข้าไปต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่นะกี่ปริมาตรเท่าไหร่ฮะ
ตัวเนี้ยผมจะแนะนำลูกค้าว่าให้ใส่1กระป๋อง
ที่อยู่ใน
ต่อน้ำมัน40ลิตรขึ้นไป จะเต็มถังเลยก็ได้ครับจะเต็มถังเลยก็ได้เพราะว่าน้ำมันดีเซลบ้านเราเราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่ได้สะอาดเลย
40 ลิตรขึ้นไป ครับ
มันค่อนข้างสกปรกอยู่แล้ว
อ่ะขอถามต่อพอใส่40ลิตรปดนะ
ครับ
หมดถังนี้ปุ๊บก็เกลี้ยงแล้วมันก็ยังไม่ถึง5,000 โล
ครับ
ก็ให้ล้างทีหนึ่งแล้วอันนี้มันก็ไม่มีน้ำยาตัวนี้อยู่ในถังละ
ไม่มีแล้ว
อีก5,000เจอกันใหม่
ใช่ครับอย่างนั้นก็ได้ครับครับ
อ๋อประมาณนั้นนะครับหรือถ้า ทั่วๆไปก็10,000
ใช่ครับ
ก็ได้อ่ะก็เป็นการล้างบ่าววาล์ว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะโอเค อันนี้สรุปอีกทีหนึ่งสองตัวนี้เอาคร่าวๆเลยสั้นๆอันนี้อะไรนะ
คร่าวๆตัวนี้จะเป็นเรื่องของโปรเทคกรองในถังน้ำมันด้วย
นี่ลูกกรองใช่
ระบบเชื้อเพลิง common rail ต่างๆนะฮะเป็น additive นะครับตัวนี้มันช่วย
ครับ
protect ป้องกันหลายๆตัวแล้วก็ล้างหัวฉีดได้ในตัวด้วยใส่แล้วเครื่องเดินเรียบกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับนิ่งกว่าอันนี้เป็นเชิงป้องกันด้วยส่วนตัวนี้จะเน้น
ครับ
ในเรื่องของการทำความสะอาด
ครับ
ครับเหมือน Diesel Purge
ครับ
เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็น Pro Line จะไม่เหมือนกันนะฮะการทำงานคล้ายๆกัน
อืม
ซึ่ง
ก็คือโปรไรนี่คือไม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่พิเศษขึ้นจากที่จำหน่ายตามร้านทั่วๆไป
พิเศ ษกว่า ใช่ครับ
นะครับก็คือต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง
ครับ ถ้าเป็น Pro Line เนี่ยของ Liqui Moly จะไม่ให้ขายออนไลน์เลยครับ
อืมอืม
ครับจะไม่มีจำหน่ายในออนไลน์เลย
ครับ ออนไลน์คือแบบสั่งทางเน็ตอะไรแบบนี้นะครับใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือเราต้องมีการอธิบายกับลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนว่า
ครับ
คุณต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่กี่ลิตรขับรถไปกี่กิโลถึงจะเริ่มเห็นผล
อืม ครับครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
สักครู่นี้ผมก่อนที่จะเข้ามาที่ร้านคุณท็อปเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นรถ Ford 2.0 Bi-Turbo สไลด์ลงนะครับแล้วเราคุยกันว่าหัวฉีดที่หนึ่งเสียทำไมหัวฉีดมันถึงเสียคุณท็อปเราใช้พวกนี้มันบำรุงได้ด้วยไหม ป้องกันได้ระดับหนึ่งไหม
ได้ครับผมยืนยันว่าได้ครับ
อืม ครับ
ผมยืนยันเลยว่าเราล้างหัวฉีดบ่อยๆยังไงก็ดีกว่าเพราะว่าตัวหัวฉีดของเครื่อง
อ่า
2.0 เนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องถอดเฉพาะเลยเพราะมันชอบติด
อืม ครับ
เพราะมันจะเจอเขม่าสวนขึ้นไปแล้วก็คุณพวกคราบน้ำสนิมอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งถ้าเราล้างหัวฉีดบ่อยๆผมว่าผมไม่เจอนะสำหรับรถลูกค้าผมที่ค่อนข้างดูแลรถค่อนข้างดีไม่มีปัญหาอะไร
ครับครับ
แต่ที่จะเจอบ้างก็คือว่านานๆทีก็โผล่มา
อืม
ส่วนซึ่งก็หลายๆคนก็บางคนอาจจะเปลี่ยนใหม่สี่หัวเลยบางคนก็จะเลือกเปลี่ยนเฉพาะหัวที่เสียนั้นๆซึ่งเราสามารถสแกนได้ว่าหัวไหนเสีย
อ่า ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปที่ศูนย์บริการเขาให้เปลี่ยนทั้งสี่หัวแน่นอน
อ่า อ่าอ่า
ครับ
โอเค
แนะนำเปลี่ยนสี่หัวแน่นอนอยู่แล้ว
ครับครับคราวนี้ตอนนี้เรา
ครับ
จะใส่ตัวนี้เข้าไปในรถบก
ใช่ครับ
เราต้องเตรียมตัวอะไรไหมครับน้ำมันเดี๋ยวคุณท็อปลองดูดิว่ามีประมาณเท่าไหร่ฮะ
ได้ครับ
ครึ่งถังมีเกินแน่นอน นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าผมใส่ไปครึ่งถังผมไปเชียงของ ผมไปเติมเต็มถังต่อได้ไหม
ได้ครับ เอาแค่จากนี้ไปบกไปเชียงของใช่ไหมฮะเดี๋ยวบกขับไปไม่ต้องไกลผมให้10 โลรู้เรื่องเลยครับ
อันนี้ ครึ่งถังไหม
อันนี้ครึ่งถังกว่าครับ
เนี่ย นี่ครึ่งถัง
ครึ่งถังได้ฮะใส่ได้
ครึ่งถังกว่า
วอลิโวรู้สึกจะ75 ลิตรนะฮะ
ครับผมครับ
ครับ
เมื่อกี้เราเช็คกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววิธีการเติม
ตัวนี้
นะยุ่งยากไหม
เขาจะให้จุกเติมมาให้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ดึงออกแล้วก็บีบฝา safety lock ออก
ครับ
ครับแล้วก็เป็นไปได้ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly จะเน้นไปในเรื่องของ Additive นะครับ
Additive คือแปลเป็นบ้านๆหน่อย สารปรุงแต่ง
ใช่ครับสารปรุงแต่งวิตามินเสริมเอางี้ดีกว่า
วิตามินเสริม
แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนิดนึงนะครับ แล้วก็ มันจะมี safety ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ดึงออกซะ
เติมแค่นี้เลยนะครับ กระป๋องหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่นะครับ600กว่าบาท
650 บาทครับ
650 บาท
ใช่ครับ
ถ้า งบประมาณไม่ใช่ปัญหา600 5,000 โล1ป๋อง 5,000 โล1ป๋องโอ้โหผมว่าขับรถระดับนี้ไม่น่าจะได้มีปัญหาละถ้าดีเซลอย่างนี้นะครับก็ใช้ได้ทั้งรถยุโรปเบนซ์
ใช่ครับ
BM Volvo ที่เป็นพวก
ใช่ครับ
รถเก๋งดีเซลได้หมดเลย
ถ้าดีเซลได้หมดเลยครับ
ดีเซลได้หมดเลยนะครับ
ดีเซลได้หมดครับผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ไม่ได้มีจำหน่ายแค่ใน บางประเทศ
ครับ
มีทั่วโลกแล้วก็ผ่านมาตรฐานยุโรปอยู่แล้วนะครับ
ของคุณท็อปนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ เชียงราย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือยาพูดง่ายๆยารักษา บำรุงดีกว่าคือร่างกายคนเราเนี่ยไม่ต้องกินยาอาหารเสริมก็ได้แต่ถ้ากินแล้วอาจจะดีขึ้น
ดีกว่าครับ
ดีกว่านะครับ
ดีกว่าดีกว่าเพราะว่าเรา เอาง่ายๆคือเราต้องเจอกับน้ำมันดีเซลที่ค่อนข้างสกปรก
ครับครับ
ใช่ไหมครับพอเราเจอน้ำมันดีเซลที่ค่อนข้างสกปรกเราก็ต้องมีวิธี กำจัดมันป้องกันมันซึ่งพวกนี้จะไปล้างหัวฉีดได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมครับครับ
ครับครับ
ที่นี่รถเยอะมากเลยนะครับ คุณท็อปนี่ขึ้นชื่อลือชานะครับ เรื่องเซียนฟอร์ดอันนี้ก็มาแก้ oil เกียร์นะครับ oil เกียร์ทำจากที่อื่นมาแก้นะครับ อันนั้นก็ เอเวอเรสต์อันนี้ก็รถเก๋งนะครับ เห็นบอกมีรถโอ้โหเพียบเลยนะครับรอคิว มันมีรถน้ำท่วมด้วย นะครับ ที่มีอยู่ อันนี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับ ผมพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะครับ ซึ่งที่ทาง Top Motor Oil เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย บางคนอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าแบบของพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ มันก็เหมือนอาหารเสริมยาบำรุงนะครับ รถยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าคุณให้มันแบบชนิดที่ว่าใช้จนมันพัง บางคนบอกไม่เห็นพังเลยใช้มา 20 ปีอาจแสดงว่ารถ 20 ปีนี่นะครับ รถอายุ 20 ปีก็แสดงเป็นรถเทคโนโลยี 20 ปีที่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับรถรุ่นใหม่ๆ มีความละเอียดตั้งแต่อย่างสมมุติ revo ทุกวันนี้เท่าไหร่ครับ 204 แรงม้านะครับ ถ้า GR นี่ 224 ถ้าเป็นตระกูล bi-turbo ก็ 200 กว่าตัวหมดแล้วนะครับ แรงม้าเดี๋ยวนี้ 200 กว่าตัวหมดนะครับ มีเทอร์โบดันเข้ามา มันจะไปเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีรถประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่อยากจะเปรียบนะครับ ทุกวันนี้มันเทคโนโลยีมันละเอียดอ่อนสูงขึ้นคำว่าบำรุงเชิงป้องกันเนี่ยนะครับ ผมว่าดีนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้ เอาเป็นว่าคันนี้ของผมเนี่ยนะครับ revo คันนี้นะครับ 210,000 กว่าโลแล้วเนี่ย ไม่เคยเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ซื้อป้ายแดงเลยนะครับ ไม่เคยใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์เลย ใช้ตั้งแต่ไอ้ช่วงแรกแล้วก็โละเขาออก แล้วก็ใช้ของ Liqui Moly มาตลอดนะครับ แล้วก็บำรุงด้วยผลิตภัณฑ์พวกล้างหัวชงล้างหัวฉีด ยืนยันด้วยการถอดหัวฉีด คลิปก่อนหน้านั้นที่ถอดหัวฉีดออกมาระยะ 200,000 โล หัวฉีดยังสวย 90% ก้านเกินนะครับ แหวนรองหัวชงหัวฉีดดีหมดทุกๆอย่าง ปลายหัวฉีดดีหมดนะครับ แต่ผม ก็ไหนๆก็ไหนๆผมก็เปลี่ยนนะครับ ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Liqui Moly นะครับ ดูแลเรื่องของรถยนต์ของผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ตามคลิปผมเนี่ย จะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับบำรุงเชิงป้องกันเนี่ยรถยนต์เนี่ยนะครับเสียก็ซ่อม บางคนคอมเมนต์มาบอกเสียก็ซ่อม แม่ เสียข้างทางก็ซ่อมตรงนั้นเลยเหรอนะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับ บางทีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันหยุดยาวลูกเมียไปด้วย เสียก็ซ่อมเสียข้างทางกลางคืนตีสองลำบากลูกเมียแน่นอนนะครับ เสียในหน้าเทศกาลไม่ต้องพูดถึงนะครับ อู่ก็ปิดร้านอะไรก็ปิดเจ๊งกงเลยนะ และขั้นของผมนี่นะครับ เสียในต่างประเทศ ผมต้องปิดช่องนะครับ บางคนหมั่นไส้กัดเขี้ยวเลยบอกแหมบำรุงขนาดนี้แล้วมันจะไม่เสียเหรอ อะไรก็ตามที่มันปิดช่องได้นะครับเหมือนพูดว่าคนเรามันไม่ตายเลยเหรอนะครับไม่ตายเหรอชีวิตนี้ไม่ตายมันก็ตายได้นะครับแต่ว่าถ้าเราปิดอุบัติเหตุหรือปิดช่องที่มันไม่ควรจะเป็นนะครับเพื่อไม่ให้มันเจ็บป่วยถึงขั้นนั้นก่อนเราก็ดูแลได้นะครับรถยนต์ก็เหมือนกันผมก็ดูแลก่อนนะครับผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนผลิตภัณฑ์พวกนี้เลยนะครับเขาทำออกมาเนี่ย เดี๋ยวเหมือนรายการขายของเลยนะครับ เขาทำออกมาเนี่ยเขาต้องมีวิจัยนะครับเขาต้องมีวิจัยนะครับผมก็เชื่อมั่นนะฮะแล้วรถคันนี้เนี่ยผมเดินทางในต่างประเทศวันนี้ จะต้องเดินทาง 9,000 กว่ากิโลนะครับไปทิเบตไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์วิ่ง 318 แล้วก็วิ่ง 317 ความสูงที่จะต้องสู้ นะครับความชันขึ้นไปเนี่ย 5,000 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลอากาศเบาบางมากเดี๋ยวไปดูนะครับตอนเช้าชึ่งแรกติดหรือเปล่าขับแล้วเป็นยังไงผมก็จะบรรยายสดๆเลยนะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นเรียวๆไปนะครับก็ทำคลิปต่อเนื่องไปคุณก็ลองติดตามดูนะครับนะของผมคันนี้ถ้าใครได้ติดตามผมก็บำรุงเต็มที่เลยนะฮะสำหรับตัว revo คันนี้นะ6 ปีกว่ากับระยะ 212,000 กิโลครับ